ในสนามการแข่งขัน บุคคลหนึ่งที่สำคัญมากก็คือโค้ชที่คอยช่วยแนะนำผลักดันนักแข่งให้ไปถึงเส้นชัย เช่นเดียวกับสนามสตาร์ทอัพ TED Fund จึงจัดตั้งเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการหรือ TED Fellow ขึ้น เพื่อช่วยเหลือในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และให้คำแนะนำในการทำธุรกิจแก่เหล่าสตาร์ทอัพ เป็นโค้ชที่คอยผลักดันติดจรวดให้เหล่าสตาร์ทอัพวิ่งไปถึงเป้าหมาย โดยปัจจุบันมีการจัดตั้งทั้งสิ้น สามสิบสอง หน่วยงาน ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ เพื่อกระจายความช่วยเหลือให้ครอบคลุมสตาร์ทอัพทั่วประเทศ แค่เป็นนักศึกษาจากสถาบันใดก็ได้ หรือจบการศึกษาไม่เกิน ห้า ปี ก็สามารถใช้บริการจาก TED Fellow ได้ ผ่านการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ TED Fellow โดยตรง หรือได้รับการทาบทามจากเจ้าหน้าที่ TED Fellow เพื่อผลักดันสตาร์ทอัพทั่วประเทศให้ไปถึงเป้าหมาย และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไป TED Fund กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม